สวัสดีครับขวัญใจชาวสวน วันนี้ ก็มีฟุตบอล ถ้วยเป็นถ้วยรองนะครับ เพียบเลย แต่คู่ที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ จะเป็นใครไม่ได้จริงๆนะ ก็ต้องแมนยูอยู่แล้ว แล้วเมื่อคืนก็มีข่าวทันทีทันควันหลังจากเทนฮากโดนปลดนะครับ ก็คือ การดีล รูเบนอโมริม กุนซือของ Sporting Lisbon นะครับ ในค่าฉีกสัญญาเนี่ย สิบ ล้านยูโรนะ แต่วันนี้อโมริมก็ออกมาบอกว่า ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน เออ ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงโค้ชคนใหม่แมนยูจะเป็นใครนะ แต่วันเนี้ย แน่ๆก็คือรุดฟานิตลอยนะครับ เป็นกุนซือขาตาทัพคุมแทนไปก่อน แล้วก็คิดว่าวันเนี้ย รุดก็อาจจะมาใช้แผนที่แบบว่า เป็นแผนแบบมาตรฐาน เออ ฟุตบอลแบบมาตรฐาน ไม่มีพลิกแพลงเหมือนตอนที่เทนฮากคุมแล้ว สบายใจได้ inward wing back inward winger forward false nine มั่วซั่วอะไรไม่มีแล้ววันเนี้ย แล้วก็คาดว่าวันนี้นะ แผนที่รุดฟานนิสเตลรอยใช้เนี่ยก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ในระบบปกติ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ในแบบที่ แฟนบอลส่วนใหญ่อยากจะเห็น เออ ก็ผู้รักษาประตูก็เป็นโอนาน่าเหมือนเดิมนะครับ แบ็คขวาเป็นดาโล คู่เซนเตอร์เนี่ยจะใช้เดลิทกับลิซ่า แล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเซอร์ไพรส์พอสมควรนะ เพราะว่าวันนี้เขาอาจจะใช้โทบี้คอริเยอร์นะครับ แล้วก็กลางรับสองเนี่ยก็จะเป็นคาซิมิโร่กับอูกาเต้ playmaker หน้าต่ำใช้อีลิกเซน เออ ริมเส้นด้านซ้ายใช้กานาโช ริมเส้นด้านขวาใช้อามัด แล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเซ็กซี่ น่าจะเป็น pattern ในรูปแบบที่แฟนบอลคาดหมายและก็คาดหวังที่อยากจะเห็น ส่วนคู่ต่อสู้เนี่ยวันนี้ก็เป็นเลสเตอร์นะครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกัน ผู้รักษาประตูก็เป็นแดนนี่เวิร์ด แบ็คขวาเป็นริคาโดปาเรล่า คู่เซนเตอร์เป็นคอนเนอร์โคดี้ยืนคู่กับ โอโกลี่นะครับ แบ็คซ้ายเป็นลุคโทมัส กลางรับสองเนี่ยจะเป็นโอลิเวอร์สคิปยืนคู่กับซูมาเล่ แล้วก็ปีกขวาจะเป็นอิสคู ปีกซ้ายเป็นบ๊อบบี้ลีด หน้าต่ำเป็นฟาคุนโดโบนาเนโตนะครับ แล้วก็หน้าเป้าเนี่ยจะเป็นออสซันเอดูอาร์ เออก็คิดว่าวันนี้ ทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะเอาจริงนะ ทั้งแมนยูทั้งเลสเตอร์นะครับ เพราะว่าแม้ว่าถ้วยลีกคัพเนี่ยมันจะเป็นถ้วยเล็ก แต่ว่าทั้งสองทีมเนี่ย ค่อนข้างหมายมั่นปั้นมือ เพราะว่า ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีลุ้นในถ้วยถ้วยลีก แล้วก็ ถ้วยเนี่ยยิ่งเข้ารอบลึกก็ยิ่งได้เงินเยอะ มันก็เป็นทางที่จะเอาเงินเข้าสโมสรนะครับแล้วก็คิดว่าวันเนี้ย รูปแบบการเล่นเนี่ยน่าจะผลัดกันรุกผลัดกันรับแมนยูก็ไม่ได้มีความชัวร์อะไรเท่าไหร่ครับแล้วก็ไม่มีกุนซือด้วยส่วนเลสเตอร์เนี่ยเขาเป็นบอลไม่ชัวร์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นบอลแบบ ไม่มี pattern ที่มันแบบชัดเจนตายตัวหรือว่าแบบน่ากลัวอะไรแล้วก็คิดว่าคู่นี้น่าจะบุกกันไปรับกันมาบุกกันมารับกันไปแล้วก็คาดว่าสกอร์วันนี้น่าจะแมนยูเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง